สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปอมปายสุภุสุคนจ้ามื้อนี้มาพบกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพา
แก
แซ่บโอ้ยช่วยซะละ อัน แป๊บนึงนะจ๊ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องมากินนั่นตำ ตำบักม่วงตำบักม่วงกุ้งสดน้ำแม่ชบาจ้ะมื้อนี้ตำแบบเผ็ดซาดิสเลยเด้อจ้ะเพราะว่า
ระวัง
มันบ่สวง มันเป็นอึมๆมันเป็นคึมๆ
ระวัง
จ้า
ระวัง
บักม่วง มาจ้ามากินน้ำแม่ชบาจ้ะ บักม่วงบักม่วงอันซื้อมาตลาดไทย แต่ว่าก่อนอื่นแม่ชบาสิแสบท้องขออนุญาตกิน
อืมอืม
บักม่วงบักม่วง
อืม ก็
แม่ขอบคุณค่ะเอา
ก็
กินข้าวห้องท้องก็ได้จ้ะ ว่ามื้อนี้เผ็ดแห้งอีหลี จำกันจำน้ำกัน เห็นปะ ออกกัน ผัก จำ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  ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว นึ่งแล้วก็ไปใส่หม้อของเขาแบบมามามา มองแม่หายโอ้ย ยุ้มแข่งกันกับแม่เนี่ยละลูกเอ้า แต่ว่าอย่าไปถือหมองเพชรนะ ลูกออกนมแล้วเนี่ย
อืม
กินยังก็ได้
อืม
นี่เด้นี่เด้ มาจ้ะแซ่บ นอนดึกซุมื้อพี่น้องเอ้ย เอางานมาเฮ็ดอยู่บ้านนะ มาที่นี่ มันสิเฮ็ดได้ตอนใดกับตอนลูกนอนบ่ เมืองนาเพิ่นน่ะ โซม คือจังคนบ่ได้นอนมาสิบปี อืมกุ้งสดนี่ อันฟ้าฟ้าผักเคล
ไออี
เอายัง อืม เอามะม่วงสองตอนมาใส่แล้วเนี่ย มะม่วงน้ำดอกไม้ สาม อันหกร้อยว่าซั่นหน่วยมันบ่งามแหม หน่วยมันเป็นคือมันสิเน่า เขาเอิ้นว่าหน่วยมันเป็นหยังล่ะ เป็นกระดันมะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นลดให้ บ่รู้หรอกว่าเพิ่นขายเท่าใดนะแต่ว่าเพิ่นขายให้หกร้อย หกร้อยหน่วยละสามร้อยหน่วยละร้อยห้าสิบบาท อืมอืมประมาณ
ไอ้
สามสามเป็นเก้า หน่วยละเก้าสิบบาท กุ้งทั้งนุ่มทั้งเด้งเลยจ้ะ มักสูตรแม่ชบา บ่แม่นสูตรเจ้าของนะ สูตรแม่ใหญ่ตอกแตก มึงเสียงฟ้าฮ้องบ่ กลับไทยแล้วไปกลับไทยอันเดือน เดือนหน้า ก็จะได้กิน แนวอยาก ตำบักหุ่ง ลวกหอยนะ ต้มหอย จับบ่ จับบ่ลูก
ตัวละ
หืม จับบ่ ครับ
อืม
หืม จ๋า เอาเอาเอาจะเอ๋
ไอ้
อืมอืมอืม ตั้งแต่หอนบ่ทันได้ปิดแอร์จักเทื่ออยู่เด้อ คันบ่เสาร์อาทิตย์ออกดุนๆ ออกไปหาเที่ยวข้างนอก อันวันธรรมดาก็ยามมื้อแลงพาลูกไปออกสวนก็
ไอ้
เปิดไว้
ไอ้ ไอ้
อืมอืมมาฮะ อืม แซ่บ อืมผักเคี้ยว แซ่บ
อืม
อืม อืมครับ
อืม
อืมครับ
ไอ้ยิก
เอายังอีก
ไม่ไม่
โอ้ยมันเป็นใบไม้ลูกพัก <laughs> พักลูกพักมาดูพักดู
อืม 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 อืม
อืม อืม เอาผักกาดมาลูก
ที เจนะ
อ่ะ เผ็ด กุ้งเด้งกรอบ ครับ เฮ้ย อืมอืมอืมเดี๋ยวบี้หักหลายลูก
ไอ้
เอาหยัง อืม หยังเนี่ย
มันไม่
โอ้ยพัก พักว่าก่อน
ปัก
อืมพัก อืม
ปัก
อืม หยิบเอา
อืม อืม อืม
อืม ผักตก อืม เผ็ดเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งสม อืมลูกก็เลยเนาะจำหักแม่ ไปลูกป้าป้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป่าน้ำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อ้ายเก่งเก่งเก่ง